Named Maleficent.
นี่ วันนี้เราจะมาทาน Ghost Paper กันนะคะ Challenge
อ๋อเพราะมันเผ็ดอะเหรอ
ใช่
For some reason, the mistress of evil and protector of the moors was still hated after all this time. True, she had cursed the Princess Aurora, but that was before she found light in the heart of a human child and raised the girl as her own.
มันมีความแบบ พริกไทย อะ
After all, it was Maleficent's love which broke that very same curse.
อืม
But that detail was somehow mysteriously forgotten. For as the tale was told over and again throughout the kingdom, Maleficent became the villain once more.
เผ็ดไหม สรุปเผ็ดเหรอ่ะ
มันเหมือนพริกไทยป่นอะ
อ้าวทำไมเป็นช้อน
ช้อนมันหัก นึกออกไหม มันเหมือนแบบว่า มันไม่ได้เผ็ดอะ บอกไม่ถูกอะ มีความแบบ ติดลมด้วยนะ มันแบบ
ก็อร่อยดี
อืมมันมีความอร่อยของมันอะ หวานหวาน ซ่าซ่า จริงมันไม่เผ็ดหรอกนะเขาเรียกว่ามันร้อน สะใจดิ เหมือนแบบ feeling คล้ายๆแบบกินแล้วมาบ้า อืม แต่ที่เขา challenge กันแล้วกินแบบแต่อันเนี้ย น่าจะหนักอยู่ คือเส้นมันแบบมีความแบบกรอบๆนะ นี่คือไส้กรอก ใช่ไหม ใช่ไหม
หืม
ใช่ไหม
ก็นิดหน่อย
มันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นทุกคน คือมันแบบ เพลินๆอะ กิจกรรมครอบครัว ไม่โหด แต่ว่ามันมีความแบบพริกไทยอะ ไม่ใช่พริกป่นนะ
อืม มันมีความเผ็ดแบบ เผ็ดที่หลังนะ
อืม กินอยู่มันไม่มีปัญหา คือกินมันจะมีความแบบ ซ่าๆอย่างเงี้ย ลองกินดู Ghost Pepper ค่ะ ในเซเว่น สี่สิบห้าบาท